สวัสดีครับหมอจิลลี่เองนะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้นะครับว่าสถานการณ์แบบไหนหรือว่าอาการแบบไหนที่เราจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ สถานการณ์ที่หนึ่งนะครับนะครับก็คือไม่มีอาการแล้วก็ไม่เคยสัมผัสผู้ป่วย แล้วก็ไม่เคยไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ แบบนี้ให้ให้ stay at home นะครับก็คือให้อยู่บ้านเฉยๆนะครับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงการออกไปข้างนอกนะครับ สถานการณ์ที่สองนะครับก็คือ ไม่มีอาการแต่ว่าเคยสัมผัสกับผู้ป่วย หรือ เคยไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ แบบนี้ ให้กักตัวอยู่ในบ้าน สิบสี่ วัน ระหว่างที่กักตัวถ้ามีอาการ ไข้ไอ น้ำมูก เจ็บคอ หรือว่าหอบเหนื่อย แบบนี้ให้รีบไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า สถานการณ์ที่สามมีอาการเล็กน้อยนะครับ เช่นมีไข้ต่ำๆ มีไอ มีน้ำมูก มีเจ็บคอนะครับ แต่ว่าไม่เคยสัมผัสกับผู้ป่วย แล้วก็ไม่เคยไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ แบบนี้ให้ กักตัว สิบสี่ วันเหมือนกัน แล้วก็ระหว่างนี้ให้สังเกตอาการ ถ้ามีอาการไข้สูงมากขึ้น ไอ เจ็บคอ หอบเหนื่อยนะครับ ก็ให้ไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ สถานการณ์ที่สี่ก็คือมีอาการเล็กน้อยนะครับ เช่น ไข้ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ แต่ว่าเคยไปในพื้นที่เสี่ยง หรือเคยสัมผัสกับผู้ป่วยนะครับ แบบนี้ให้ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลได้เลยนะครับ สถานการณ์ที่ห้า มีไข้สูง ไอ หอบเหนื่อย แต่ว่าอาจจะไม่เคยไปสัมผัสผู้ป่วย หรือว่าไม่เคยไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับ อาการแบบนี้ก็ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อเหมือนกันนะครับ อาการที่หกนะครับ มีไข้สูง ไอ หอบเหนื่อย เจ็บคอ แล้วก็เป็นผู้ป่วยที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีนะครับ หรือว่ามีโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจอยู่แล้วนะครับ แบบนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ให้รีบไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ยังไงก็ลองเอาความรู้นี้ไป ปรับใช้ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ฟังคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ